บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางมาบยางพรซอย 22 ที่มีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเซเว่น CJ นะครับโลตัสบิ๊กซีต่างๆเนี่ยคือว่าครบมากเลยนะครับและยังไม่พอนั้นยังอยู่ใกล้กับตลาดสดด้วยนะแต่ที่สำคัญนะครับที่มาวันนี้นะครับมาบอกว่าที่นี่ของแถมจัดเต็มจริงๆนะครับมาในส่วนของตัวบ้านกันดีกว่าครับว่าบ้านนะครับแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวจะสวยแค่ไหนเริ่มแรกเลยครับนะฮะเริ่มจากนะครับโรงจอดรถนะครับที่ทางโครงการนะครับได้ออกแบบดีไซน์ให้มีโรงจอดรถครบเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปูกระเบื้องโรงจอดรถให้พร้อมนะครับมาพร้อมสนามหญ้าหน้าบ้านแบบนี้ให้กว้างๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะปูหญ้าเทียมก็ได้นะครับหรือจะปูหญ้าจริงปลูกต้นไม้ก็ถือว่าสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะครับกับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนั่นเองครับมาดูในส่วนไฮไลท์ของทางโครงการได้ออกแบบดีไซน์นะครับนึกถึงลูกบ้านนะครับโดยการใส่ digital door lock เข้าไปนะครับเป็นแบบกดรหัสเนี่ยก็สามารถเข้าบ้านได้เลยนะครับโดยที่มีคีย์การ์ดก็สามารถแตะแล้วก็เข้าบ้านได้เลย ตรงนี้สะดวกสบายแน่นอนครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะไปดูในบ้านกันดีกว่าครับ พอเข้ามาในตัวบ้านนะครับ อย่างแรกจะเห็นก็คือเรื่องของห้องโถงนะครับที่มีขนาดกว้างนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นครับ ทางโครงการได้แถมชุดไม่ว่าเป็นชุด built-in ชั้นวางทีวีที่ให้มาแบบนี้โซฟาสวยๆแบบนี้นะครับเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะ และยังไม่พอเท่านั้นครับนะในส่วนของห้องโถงนะครับที่มีขนาดกว้างแล้วนะครับ สามารถทำเป็นที่ทำเป็นโต๊ะทานข้าวแบบนี้ได้เลยนะครับสี่ที่นั่งแบบนี้นะครับ และยังไม่พอเท่านั้นครับนะฮะในส่วนของห้องโถงครับยังมีหน้าต่างที่ให้มาจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับของห้องนอนห้องแรกกันนะครับนะฮะทุกห้องนะครับจะมี digital door lock แบบนี้นะครับสามารถกดรหัสแล้วก็เข้าไปในห้องได้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับที่ลืมรหัสก็จะมีกุญแจเข้าด้านนี้นะครับเอาไปดูในห้องดีกว่าครับเข้ามาในห้องส่วนของห้องแรกนะครับอย่างแรกที่เราจะเห็นก็คือห้องนอนห้องนี้นะครับมีหน้าต่างครับให้ทุกมุมเลยนะครับและยังไม่พอเท่านั้นครับนะทางโครงการได้แถมเฟอร์นิเจอร์ชุดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคือโครงการได้แถมเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับถือว่าตอบโจทย์และสวยงามทีเดียวครับ เช่นเดียวกันครับกับห้องนอนห้องที่2ครับก็จะมี digital door lock แบบนี้ให้เหมือนกันครับนี่ กดตรงนี้ ห้องนอนห้องนี้นะครับถือว่ากว้างนะครับมีหน้าต่างให้มา1บานนะครับนะสามารถทำเป็นห้องทำงานนะครับห้องอเนกประสงค์ต่างๆได้เลยนะครับหรือบางคนอยากทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลงต่างๆถือว่าตอบโจทย์เลยนะสำหรับห้องนอนห้องที่2นั่นเองครับ มาดูในส่วนของห้อง master bedroom กันดีกว่าครับสำหรับห้อง master bedroom นะครับอย่างแรกที่เรามาเห็นก็คือจะมีห้องนอนที่ขนาดใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับอย่างไม่พอเท่านั้นครับมีหน้าต่างให้แบบนี้นะฮะและส่วนของห้อง master bedroom นะครับจะมีในส่วนของห้องน้ำภายในตัวครับไปดูในห้องน้ำกันครับ พอเข้ามาในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าให้แบบนี้ชุดสุภัณฑ์ของกระหลัดนะครับ แล้วก็มีฉากกั้นแบบนี้ให้มาด้วยนะครับ และแบ่งโซนแห้งโซนเปียกได้อย่างชัดเจนนะครับนะฮะและปูกระเบื้องปูเต็มนะครับมีช่องระบายอากาศให้มาครบๆแบบนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะบริเวณส่วนต่อมาครับก็คือห้องครัวนั่นเองครับ ทางโครงการได้ออกแบบนะครับ ให้มีประตูกั้นแบบนี้ เพื่อไม่ให้กลิ่นออกมาในส่วนของห้องโถงนั่นเองนะครับมาดูในห้องครัวกันครับ มาดูในส่วนของห้องครัวนะครับทางโครงการได้ออกแบบนะครับให้เป็นครัวรูปตัว L แบบนี้พร้อมกับฮูดดูดอากาศเตาแก๊สแบบฝังช่องเก็บของด้านล่างนะฮะแล้วก็ซิงค์ล้างจานสแตนเลสตัวนี้และยังไม่พอเท่านั้นครับตรงนี้ยังมีหน้าต่างนะครับห้องน้ำด้านนี้นะครับเวลาเพื่อนมาแขกมาก็จะเข้าห้องนี้เนาะนะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ค่อนข้างกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่างล้างหน้านะครับที่สุพรรณนะครับเป็นของกระแลบทั้งหมดเลยและยังไม่พอเท่านั้นครับกระเบื้องปูให้เต็มนะครับฝักบัวให้ สวยๆเลยพร้อมจุด service นะครับนี่จุด service เป็นส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเองครับผมนะและยังไม่พอเท่านั้นครับยังมีช่องระบายอากาศตรงนี้ให้มาครบเลยนะครับสำหรับตัวห้องน้ำนั่นเองครับมาดูในส่วนของหลังบ้านนะครับเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะพื้นที่สักหลังกว้างๆนะครับเนี่ยทางโครงการได้เทพื้นคอนกรีตนะครับให้เต็มพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะจุด service นะฮะปลั๊กไฟนะครับหลังบ้านนะครับก็มีให้เรียบร้อยเลยพร้อมเนี่ยและก็บ้านหลังนี้นะครับสามารถเดินรอบบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวครับที่มีพื้นที่ข้างบ้านนะครับเดินได้รอบบ้านเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะอยากได้ฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะครับโครงการนี้เลยครับเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับกับโครงการบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวโครงการ PPK Minimal House นะครับมาบยางพรซอย22นะครับสามารถทักทาย inbox มาสอบถามกันได้นะครับกับโครงการนี้ที่ทำเลดีมากๆครับนะไม่ว่าจะเป็นนะครับอยู่ใกล้กับตลาดสดโลตัสบิ๊กซีเซเว่นนะครับถือว่าครบเลยนะครับและยังไม่พอเท่านั้นยังอยู่ใกล้กับนิคมไม่ว่าจะเป็นอมตะซิตี้นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดและยังอยู่ใกล้กับห้าง CK Plaza ด้วยแล้วก็โรงพยาบาลนะครับนี่ที่อยู่ใกล้มากเลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถ inbox มาสอบถามทางเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกับโครงการ PPK Minimal House มาบยางพรซอย22นั่นเองครับ